สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า เดือนมกราคม ปีสองพัน เอ่อ ยี่สิบหก อ๋อ นี่คือทะเลค่ะ อ่า ก็จะพาทุกท่านมาดู เอ่อ พาทุกท่านมาดูผีทะเลนะคะ เผื่อใครไม่เคยเห็นผีทะเล <laughs> Hello.
Hello. How are you?
I'm okay. How are you? Have a good tour.
Yeah. How about you?
I'm okay. Thank you.
Yeah, looks like you, you play
Oh, I, I do a tarot card on a video. Do the script video.
Oh, okay.
Put on YouTube.
Oh, you you live streaming?
No, um, um, I make a video and after that I, I put on a download to YouTube.
Oh, okay. I see. All right, man. Have a good night.
Hello. Have a good night.
Yeah, you too.
สาธุอ๋อต่างชาตินะคะ ไม่รู้ชาติอะไร น่าจะเป็นแถบเอเชียค่ะ เพราะว่าหน้าตาเขาอาจจะเป็นฮ่องกงก็ได้ คนจีนก็ได้ฮ่องกงก็ได้อ่าไต้หวันก็ได้ไม่รู้นะแต่ดูแล้วน่าจะเป็นแนวนั้นนะนะอืม สิงคโปร์ก็ได้ แต่พูดภาษาอังกฤษเก่งมากเลยอะหรืออาจจะอาจจะอยู่ที่อื่นก็ได้ อยู่แถวๆอ่า ยู เอส เอ ก็ได้มั้ง แต่พูดภาษาอังกฤษเก่งมากเลยอะแต่เขาพูดได้คนเดียวสองคนนั้นเขาพูดไม่ได้แฟนเขา แล้วก็อ่าพ่อเขาอาจจะเป็นพ่อเป็นน้องสาว แล้วก็เป็นพ่อก็ได้ หรืออาจจะเป็นแฟน แล้วก็พ่อมาเที่ยวด้วยกันนี่นะเออก็ถามมานะถ้าเห็นนะก็ทำอะไร โอเค วันนี้เป็นพลังงานของใครดีครับท่านจ๋าอืม พลังงานของใครดี เอ๊ะรู้สึกยังไงไม่รู้อะรู้สึกว่าจะได้ผัว <laughs> ปากปาก รู้สึกว่าเหมือนจะได้ผัวใหม่เนี่ยเหรออ้าวเร็วๆอ่ะทำไมจะไม่ได้ล่ะ ก็ผัวเก่าก็เลิกกันไปแล้วไง ก็เขาไปมีใหม่แล้วเนาะเราก็ถึงเวลาไงเราก็ต้องแบบมีผัวใหม่บ้าง เออใช่ไหมล่ะ เออใช่ปะ <laughs> หยอกหยอกค่ะหยอกค่ะหยอก I am หยอก พลังงานของใครดีครับท่านจ้า บอกหนูหน่อยครับ บอกเนียงหน่อยครับ สาธุ เป็นพลังงานของใครบ้างนะเป็นพลังงานของใครบ้างพูดผิด ขออนุญาตพระแม่ธรณีท่านสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วทิศทั่วแดน ทั้งโลกมนุษย์และโลกวิญญาณที่ลูกหลานนึกท่านได้ก็ดีและนึกท่านไม่ได้ก็ดี และผีพายทั้งเจ็ดสิบแปดใบและเทพทั้งยี่สิบสองท่าน เจ้าที่เจ้าทางเอ่อท่านสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าที่เจ้าทาง ขอบารมี ท่าน ขอลูกหลานได้เชื่อมต่อกับท่านด้วยนะคะสาธุขอท่านเปิดทางให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ ขอให้ทุกสิ่งอย่างที่ลูก ทำนายทายทักออกไปเป็นไปตามความสัตย์จริงนะคะสาธุ ด้วยความศรัทธาอันแรงกล้าของข้าพเจ้าขอให้บังเกิด เป็นพลังศักดิ์สิทธิ์และบารมีให้เกิดเป็น มนต์ขลัง โอมของความแม่นยำ ให้ข้าพเจ้าได้ connect กับท่านสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขอบคุณนะคะท่านสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ให้หนู connect กับท่านนะคะขอบคุณนะคะ โอเคอ้อมเพียง ผู้หญิงผู้ชายดีคะ อ่า มาเด้อใครมีพลังงานอะไรที่อยากจะสื่อสารอะไรนะขอให้ท่านส่งพลังงานมาที่ อ่า ที่ พี่ไพด้วยเทินครูบาอาจารย์สาธุ ถ้าเรามีบุญสัมพันธ์กัน ขอให้ท่านเจอคลิปนี้ พลังงานนี้รู้สึกว่าใครจะอยากออกเนาะ มือที่สามไม่เอาไม่เอาพลังงานลบไม่เอาชิวไป เป็น เป็นรักครั้งใหม่ดีไหมว่า ผู้หญิงคนนี้รักครั้งใหม่ของเขาอ่ะ เอารักเออเอาอย่างนี้ดีกว่าใช่ป่ะพลังงานบวกเนาะรักครั้งใหม่ของเขาอะ ว่า คนที่จะเข้ามาเป็นอ่ารักครั้งใหม่ของเขานะ จะเป็นคนอย่างไรแบบไหน ถ้าต้องไปเป็นมือที่สามไม่เอานะเว้ยเฮ้ยไม่เอาไม่เอา no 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 กระเด็นกระดอนเด้อ <laughs> พูดไปอย่างนั้นแหละแต่เวลาเปิดไพ่ใช่ปะก็ต้องอ่านตามปูนั่นแหละอะมามาดูว่าเกิดอะไรขึ้นว่า ไพ่เล่าเรื่องวันนี้เราจะได้เกี่ยวกับเรื่องอะไร สาธุ อืม หรือจะเป็น อ่ะโอเค ก็จะเล่าไปตาม ตามไพ่เล่าเรื่อง แล้วแต่ที่จะเปิดได้นะคะสาธุ ไม่เอาเหรอคะไม่เอาไม่เอาผัวใหม่เหรอคะเอาเรื่องอื่นเหรอครับ เอาเรื่องอะไรดีครับท่าน เอาเรื่องอะไรดีคะ ท่านบอกว่าไม่เอานะไม่เอาไม่เอาเรื่องไม่เอาเรื่องผัวผัวใหม่นะไม่เอาเอาเรื่องอื่นโอเคหนูจะอ่านตามไพ่ค่ะโอมเพียงสาธุ ขอสับอีกอีกรอบหนึ่งนิดหนึ่ง สาธุ สิบสองใบครับผมโอมเพียงโอ ครูพโนไม่เกี่ยวโอม นะเมติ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  โอมเพียง อ้าวติดมาสองใบครับผมว้าวอ่ะขยะออกกันนะ สาม สี่ ห้า หกมืดไหมอ่ะเจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ถ้าอยากจะเจอผีทะเลอ่ะต้องแบบมืดๆนิดนึงค่ะถ้าแบบสว่างสว่างผีทะเลเขาจะไม่มาค่ะ ผีทะเล ผีผีทะเลจะมีสองขาค่ะแล้วก็ มีตาซ้าย ข้างหนึ่งมีตาขวาข้างหนึ่ง <laughs> ไม่หู ผีทะเลก็คืออ่า ผีทะเลนะคะ ตอนเป็นคนเขาก็จะเป็นผีทะเลพอตายไปเขาก็จะเป็นผีทะเลเหมือนเดิมค่ะไม่ได้เปลี่ยนแปลงค่ะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ไว้ผ้าเขาเปียกนะ อืม ขวดน้ำอ๋อใช่แล้วว่าอะไร อ๋อข้าวโพด ข้าวโพดต้ม โอเคโอเคโอเคอุ้ย อุ้ยโอเคเดี๋ยวค่อยจัดการก็ได้อ่ะมาตำแหน่งที่หนึ่งนะคะ อ้าวโอ้โห เอาแล้วไงพลังงานของใครเนี่ย สี่ ห้า หก คุณคือใครเลยคะ เอ๊ะดูท่าแล้วเนี่ยจะเป็นมือที่สามว่ะเฮ้ย มือที่สามเหรอคะ เราดูยังไงเราก็ดูเหมือนมือที่สามว่ะเฮ้ย ใช่หรือเปล่าไม่แน่ใจอาถามไพ่ท่านดู ท่านเจ้าขา เอ่อ บุคคลผู้นี้เป็นท่านสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหมคะ The Empress ผู้หญิงที่จิตใจดีมีเมตตา เป็นลูกรักของพระแม่ธรณี โอเคเป็นลูกรักของพระแม่ธรณี ก็คือเป็นผู้หญิงที่ อ่านไพ่ใช่ไหมคะ ใช่แล้วผู้หญิงแกร่ง อ่าบุคคลนี้ก็คือเป็นบุคคลเป็นลูกรักของท่านสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เป็น นักอ่านไพ่ มั้งเพราะเราถามว่าเป็นนักอ่านไพ่ใช่ไหมแต่ไพ่ออกมาเป็นว่า เป็นอ่าสาวชาวบ้านที่ สู้ คือเป็นคนที่แบบมีความอ่อนน้อมถ่อมตนเคารพผู้อื่นมีความเคารพผู้อื่นเป็นคนที่แบบอ่ามีเมตตาอืมเป็นคนมีเมตตาเป็นคนลึกลับ เป็นคน ที่ผ่านโลกมาเยอะแยะมากมาย เป็นลูกรักของท่านสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นะบ่แม่นมือไม่ใช่ เราว่าไม่ใช่มือที่สามหรอกแต่เราจะ ถามท่านอีกครั้งหนึ่งว่า เป็นมือที่สามหรือเปล่าคะ คนที่สำเร็จการงาน คนที่สำเร็จการงาน เป็นมือที่หนึ่งใช่ไหมคะเป็นคนที่อ่านไพ่ได้ใช่ไหมคะ เดินทาง กำลังเดินทาง ใครกำลังเดินทาง เป็นบุคคลที่ จะมีใครบางคนเดินทางมาหาเขาอะนะ เพราะว่าผู้หญิงคนนี้ก็คือเป็นโลกทั้งใบของเขาเป็นแม่ของลูกเป็นผู้หญิงที่เก่งที่แกร่งอ่อนน้อมถ่อมตนมีความสำเร็จในหน้าที่การงานเป็นคนมีเซนส์ เออ เป็นนักพยากรณ์ก็ได้อ่าเนี่ยนะเป็นนักพยากรณ์ คือโอ้โหไม่บุดา เป็นผู้หญิงที่แบบเก่ง ดวงชะตาของเขาคือจะรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ชัชวาล เฮ้ยไม่ได้พูดเล่นอ่านตามไพ่ครับผมเออเนี่ยแล้วก็ดูเนื้อไพ่สิ เห็นไหมล่ะ เออเนี่ยเบิ้ง ไม่ได้หลอกไม่ได้ตัวนะไม่ได้ตัวนะ ว่าแม่นอืมอะไรนะ อะไรว่าที่ร้องเพลงบ่ตัว เออนะ อะไรว่าที่มันร้องเพลงอะ ชื่ออะไรไม่รู้ เป็นลูกรักของพระแม่ธรณีเป็นผู้เป็นผู้หญิงที่จิตใจดีมีเมตตาอ่อนน้อมถ่อมตนเป็นคนที่ ประ ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานเป็นคนที่สู้งานเก่งงาน คือโชว์ฝีมือผลงานของเขาด้วย มือของเขาเองอ่ะด้วย อ่า เป็นคนชอบทำบุญทำทานด้วยรักรักสัตว์ รักเด็ก อืมใจดีอ่ะมีความอุดมสมบูรณ์อ่ะมีความเป็นแม่ มีความเป็นแม่ปกป้องผู้คน คือเป็นแม่ให้กับทุกคนได้ทั้งโลกใบนี้คือมีอะไรเงี้ยเขาก็คือปรึกษาได้อืมเป็นทุกสิ่งอย่าง เป็นลูกรักของท่านสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ชีวิตนี้เขาผ่านอะไรมาเยอะแยะมากมายแล้วบนโลกใบนี้ผ่านทุกสิ่งอย่างแกร่งทรนงเออ แล้วก็จะมีใครบางคนนะเออเป็นแล้วก็เป็นคนที่อึดเออถ้าถ้าไปแบบนี้เราจะตีเป็นว่าเป็นคนที่อึด ก็ได้หรือจะมีใครเดินทางมาหาเขาก็เป็นได้ อ่าเป็นผู้หญิงที่อึดใช่ไหมคะ อ๋อ จะมีใครเดินทางมาหาเขาอืมเขาเป็นคนที่แบบอ่าจิตใจดีมีเมตตาชอบแบบ อ่าใจดีอ่ะใจดี ชอบช่วยเหลือชอบแบ่งปันชอบให้น้ำใจชอบให้แล้วจะมีใครบางคนนั้นเดินทางมาหาเขานะ เดินทางมาหาเขา อืมเราตีได้ว่าสามคนเนี้ยคือบุคคลเดียวกันเนี่ยเนี่ยอันเนี้ยอันเนี้ยคือบุคคลเดียวกันไม่ใช่ ไม่ใช่ใครอื่นใครไม่ใช่ใครอื่น มือที่สามใช่ไหมคะขอย้ำอีกทีนึง บุคคลในครอบครัวอ่าบุคคลในครอบครัวไม่ใช่มือที่สามหรอกคุณนั่นแหละเป็นคุณเองอืม เป็นคุณอ่ะเป็นคุณอ่ะคุณที่ใครมาเจอคลิปนี้นะคุณนั่นแหละเออนะคนที่แบบ มีจิตสัมผัสอ่ะสัมผัสที่หกอ่ะ สัมผัสที่หกแรง แล้วถ้ายิ่งปฏิบัตินะแกเอ้ยแรงมาก แต่ว่าถ้าคนเดี๋ยวกินมังสวิรัติหรือกินเจ อุ้ยกินมังสวิรัติ อาจจะ อ่ะถ้ากินเจนะเธอเอ้ยสัมผัสแบบสัมผัสคือเขาจะจับตัวเราได้เลยอ่ะอืม เออนั่นแหละนั่นแหละจะมีคนเดินทางมาหานะชีวิตครอบครัวก็คือเอาเป็นคนที่แบบแต่งงานแล้วเออเป็นผู้หญิงที่แต่งงานแล้ว แต่งงานแล้วเออนั่นแหละอืมแต่ก็จะมีคนเดินทางมาหานะ จะมีคนในครอบครัวนะเดินทางมาหาเอ่อจะมาขอโทษ อะไรก็แล้วแต่ นั่นแหละ จะมา ขอโอกาสอีกครั้งหรือจะมา อ่า เออนั่นแหละขอโอกาสแล้วก็จะมา อ่า คือจะมา ทำในสิ่งที่เขาไม่เคยทำให้คุณอ่ะอาจจะเป็นเรื่องใดก็แล้วแต่ที่เขามองข้ามอ่ะ ที่เขา อ่า ไม่เคยอ่ะไม่เคยไม่เคยแบบ คือเขามองข้ามคุณนะเขาไม่เห็นคุณแต่เขามองเห็นคนอื่นดีกว่าอะไรเงี้ยใช่ปะโดยเฉพาะ อ่า เพื่อนฝูงอะไรเงี้ยอืม เอามาดูเกิดอะไรขึ้น แต่เราดูแล้วนะ เออว่ะไพ่เล่าเรื่องนี้ว่ะ คือ การงานการเงินใช่ไหมเขาจะมีแบบความสำเร็จมีอ่าชื่อเสียง โอเคโทษที การเงินการงานก็คือ อ่า จะมีกินมีใช้อะนะคือไม่อดอยากจากจากการงานที่เขาสร้างอืม ไม่ได้มาจากครอบครัวนะเนี่ยครอบครัว คือครอบครัวน่ะเหรอ การเป็นครอบครัวน่ะเหรอคือ มันตกมรณะไงเคยเป็นเคยเป็นครอบครัวกันแต่ว่ามันมันตกมรณะไงเคยเป็นไงใช่ปะเคยแต่งงานเคยเป็นครอบครัวแต่มันตกมรณะใช่ปะ การเงินก็คือจะสำเร็จด้วยตัวของเขาเองอะนะอืม ในกลุ่มสังคมเพื่อนฝูงอะเหรอ ผู้คนก็จะมองเขาว่าเขาเป็นคนมั่งคั่งนะเป็นคนที่แบบ อ่าเป็นผู้หญิงที่เก่งขยันหาเงินแล้วก็จะเป็นคนที่แบบมีความร่ำรวยมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ด้วยตัวของเขาเองอะนะอืม ในสังคมอะนะ เป็นผู้หญิงที่แบบจะคือรวยอะอืมรวยอะเออ แล้วก็เป็นผู้หญิงที่แบบรักเดียวใจเดียว อืม ถ้าแบบถ้าเขาแต่งงานใช่ปะก็แบบจะเป็นคนที่แบบรักเดียวใจเดียวแต่เขาน่ะเออความสุขของเขาก็คือ ความสุขของเขาก็คือเป็นเฮ้ยไม่ใช่ ความสุขเฮ้ยเหมือนเขาจะได้แต่งงานเลยอะ ผู้หญิงคนนี้เขาจะได้แต่งงานนะ เฮ้ย Queen of Pentacle King of Pentacle เอ้ยผู้หญิงคนนี้เขาจะได้แต่งงานน่ะ เฮ้ยแกเขาได้แต่งงานเขาเจอเนื้อคู่เขาแล้ว แต่ทำไม เอ่อ ก็เจอเนื้อคู่เขาแล้วนะ เขาแต่งหุยแกเขาจะได้แต่งงานน่ะ ถ้าสีไม้เท้าก็คือเนื้อคู่ อ่าเราไม่รู้หรอกคน อืมโอเค คนใหม่คนเดิมเราไม่รู้หรอก อืม อืม โอเค โอเค ชีวิตการแต่งงานของเขาเหรอโทษทีโทษที แต่ดูไปแล้วนะ เขาหันหลังให้กันนะ แล้วก็ผู้ชายน่าจะทำอะไรผิด แล้วก็สุดท้ายก็ได้เลิกรากัน สุดท้ายก็คือผู้ชายก็ได้แค่คิดถึงโหยหา อ่า บุคคลนี้นะ ผู้หญิงคนเนี้ยเออแค่โหยหา แล้วก็สุดท้ายผู้หญิงคนนี้ก็เลือกที่จะอยู่คนเดียว ไม่ ไม่เอาประมาณเขาบอกว่า ต่อให้เป็นคู่กันใช่ไหม เป็นคู่แท้คู่บุญคู่บารมีอะไรก็แล้วแต่เมื่อ เมื่อที่ผ่านมา แต่เมื่อ สิ่งอะไรก็แล้วแต่ถ้ามันเกิดขึ้นแบบว่า ไปมีมือที่สามอะไรก็แล้วแต่ใช่ปะ ก็คือขอตัดจบ ก็อยู่คนเดียว เริ่มลังเลแล้วไอ้ไพ่ใบที่หนึ่งตำแหน่งที่หนึ่ง เริ่มแล้วเริ่มแล้ว เริ่มเริ่มแล้ว แต่ไพ่ก็บอกแล้วว่าเป็นคุณไม่ใช่ไม่ใช่มือที่สาม เราพยายามจะคิดอ่ะแต่เดี๋ยวมาดูไพ่ ขยายนะคะไพ่ขยายก็คือจะได้คำตอบเพิ่มเติมนะคะก็เป็นคู่กันแต่ว่าเขาตัดจบกันเพราะว่า น่าจะมีรักซ้อนนะนะเออ เหมือนเหมือนผู้หญิงถ้ามีรักซ้อนมีรักใหม่ใช่ไหม เราคิดว่า อ่า มือที่สามนะอาจจะหลอกเขานะว่าเขาท้อง หรือเขามองว่ามือที่สามอ่ะคือเป็นแม่ของลูก หรืออาจจะท้องแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ไม่ใช่ไม่ใช่คู่เขาไม่ไม่ใช่แม่ของลูกแล้วก็ไม่ได้ท้องคือ เขาอยู่แค่ผลประโยชน์นะอ่ะมาดูว่าเกิดอะไรขึ้นในเจีย อ่ะมาดูมาดูมาดูอ่ะ